และช่วงนี้สถานการณ์ยังไม่ได้มีอะไรแล้วก็คิดว่าสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นสัปดาห์ที่นิ่งรอรอครม.ชุดใหม่สัปประมาณกลางเดือนกันยาหรือสัปดาห์หน้าน่าจะมี
นะ
movement ความเคลื่อนไหวของเรื่องของครม.
ครับ
และที่สำคัญนะเรื่องของรายชื่อคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็น่าจะนิ่งแล้วถ้าเมื่อวานท่านนายกแพทองธารพูดก็ถือว่านิ่งเดี๋ยวเราจะเอารายชื่อมาดูกันนิ่งแต่นิ่งก็ยังมีแรงกระเพื่อมเมื่อคืนได้มีการพยายามต่อสายเช็คเพราะว่าเรื่องของการปรับครม.เนี่ย
อืม อ่า ครับ
ต้องบอกเลยคุณธีรวัฒน์ว่าเช็คทุกวันเปลี่ยนทุกวันแต่โผตรงเนี้ยรายชื่อที่ออกตามหน้าสื่อต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่านิ่งมาสักระยะหนึ่ง
อ
สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มนิ่งแต่เมื่อคืนที่เช็คล่าสุดก็ยังบอกว่ายังมีแรงกระเพื่อม
ืม อืม
คนที่หลุดจากเก้าอี้ยังวิ่งอยู่
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าการวิ่งมันจะมีผลเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะการปรับครม.รอบที่แล้วก็มีข่าวว่าจะหลุดจะหลุดแต่ก็วิ่งจนนาทีสุดท้ายก็ได้กลับเข้ามา
ก็ได้อืม
พอถามแล้วเขาบอกณตอนนี้นิ่งแต่เชื่อว่ารอบนี้น่าจะนิ่งเพราะว่าท่านนายกแพทองธารพูดชัดเจนว่านิ่งรอเสนอชื่อทูลเกล้าสี่วันที่สี่กันยา
ครับคาดว่า
และขั้นตอนกระบวนการต่างๆก็ยังมีคาดว่าจะเสนอทูลเกล้าวันที่สี่แต่ชื่อณตอนนี้เสด็จน้ำตรวจสอบเช็คประวัติอะไรต่างๆส่งกลับมาเรียบร้อยแล้วเหลือมากรอง
ใช่ อืมนั่น หมายความว่าโผครม.ที่ออกณปัจจุบันตอนนี้ผ่านทางหน้าสื่อเนี่ย
นิ่งนะวันนี้
น่าจะเป็นไปตามนี้ก่อน
ใช่
อ่าเพราะว่าอย่างที่พี่อมรรัตน์บอกว่าแตกเบื้องหลัง
ใช่เห็นเมื่อคืนเช็คนะ
ยังมีขยับขยับกันอยู่ได้
เมื่อคืนเท่าที่เช็คล่าสุดนะก็ยังมีวิ่งอยู่
อืม
อย่างน้อยสองตำแหน่งที่หลุดโผรอบนี้ต้องบอกเลยว่ารัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหลุดสี่เข้ามาใหม่สี่
ครับ
ในสี่เนี่ยมีข่าวว่าสองเนี่ยยังวิ่งวิ่งแบบ
อืม
วิ่งอย่างนี้เลยอะวิ่งสู้ฟัดเลยอะ
อ่า ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะมาดูหน้าดูตาแล้วกันนะคะวันนี้เราขอเปิดนำร่องด้วยเรื่องของโผครม.อิงหนึ่งนะคะหรือโผครม.แพทองธารหนึ่งณวันนี้นิ่งแล้วเพราะท่านนายกแพทองธารบอกว่านิ่งเพราะฉะนั้นเราจะจัดหมวดหมู่โดยแบ่งแบบครม.ตามรายกระทรวงหลายคนก็จัดโผไปเยอะ
ครับ อ่า ครับ
เราแบ่งตามโควต้าแต่ละพรรคมาดูกันว่าหน้าตาเป็นใครบ้าง
อื
อ่าเริ่มจากในส่วนของโควต้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
ม ครับเริ่มที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะที่โผ
เดิมพาณิชย์ใช่ไหมอืม่
ใช ตอนนี้มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่มาเบอร์หนึ่งปึ้งถ้าย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้วผมก็ถามพี่อมรรัตน์ว่าเอ้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชื่อของรัฐมนตรีกลาโหมนี่ไม่ใช่ชื่อนี้นี่
เออจริงๆมันนิ่งมาก่อนหน้าแล้วล่ะแต่สัปดาห์แล้วที่แล้วเป็นสัปดาห์ที่มันเกิดให้แรงกระเพื่อมเขาพยายามจะปล่อยกระเพื่อมเพราะว่าถ้าตราบใดเนี่ยยังไม่นิ่งตรวจสอบคุณสมบัติยังไม่มาและยังไม่ใกล้วันที่จะทูลเกล้าเนี่ยมันยังมีการพลิกได้เยอะคือเอาง่ายๆถ้าตราบใดยังไม่สะเด็ดน้ำอ่ะมันก็จะวิ่งกันน่าดูเพราะนั้นก็ปล่อยให้วิ่งกันกระเพื่อมไม่พอแต่จริงชื่อนี้ก็นิ่งมาระยะหนึ่งแล้วนะคะพี่อ้วนภูมิธรรมรองนายกควบกลาโหมส่วนคนที่สองคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่เดิมรองนายกควบรมวคมนาคมค่ะ
อืม อืม อ่า ครับแล้วก็คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เดิมเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยจะไม่มีเก้าอี้รองนายก
ครับ
แต่เผอิญได้เก้าอี้รองนายกมาจากพลังประชารัฐเพราะมีการคุยต่อรองแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมคะเดิมของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็น
อือฮึ
รองนายกควบกระทรวงทรัพย์คืนมาปุ๊บก็เลยมาอยู่ที่คุณพิชัยก็ยังได้เก้าอี้เดิมอยู่
ใช่
แล้วตามด้วยรัฐมนตรีใหม่ค่ะ
ครับ
คุณสรวงศ์เทียนทองก็ไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวนี่เลยมาแทนคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
อ
อืมื
มอ่าแล้วก็มา
คุณสมศักดิ์อืม
คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
เก้าอี้เดิม
อันนี้ก็เหมือนเดิมรัฐมนตรีสาธารณสุขนะฮะคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับรัฐมนตรีดิจิทัลเหมือนเดิม
ค่ะ เก้าอี้เดิม ค่ะ
คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
รัฐมนตรีวัฒนธรรม
มีคุณพิชัยนริธพันธ์เนี่ยแหละนะคะที่มานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แทนคุณภูมิธรรมเวชยชัย
นะครับ อืม ใช่
หลายคนก็ฝากบอกคุณพิชัยนริธพันธ์ว่ามาทำงานรอบนี้ ฝากดูแลคนรอบข้างสักนิดนึงอย่าให้ซ้ำรอยเดิมเขาฝากมาบอกแค่นี้ก็งงๆเหมือนกันบอกฝากดูแลคนรอบข้างนิดนึงการทำงานต่างๆมันจะส่งรังสีส่งพลังในการทำงานและอาจจะมีผลต่อเก้าอี้ได้เพราะฉะนั้นฝากคุณพิชัย
<laughs> ครับ คนรอบข้างนะ โอ้
ว่าคนรอบข้างก็ต้องระวังอย่าให้คนรอบข้างเป็นพิษ
โอ้โห
อ่ะ
จะกระเทือนเก้าอี้ได้
อ่ะมาที่คนต่อมา
อ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์
เก้าอี้เดิม
เก้าอี้เดิมนะครับคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
คุณชูศักดิ์สิรินินก็รัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี
มาดูฝ่ายกฎหมายหลายคนก็ถามหาว่ารัฐบาลชุดก่อนหน้านี้รัฐบาลเศรษฐาขาดมือกฎหมาย
ครับ อืม
ตอนนี้ได้อาจารย์ชูศักดิ์เข้ามาช่วยเสริมตรงนี้ละนะคะ
มาช่วยเสริมตรงนี้ใช่
มาแทนคุณจักรพงษ์แสงมณี
ครับ
ที่หลุดไปค่ะ
แล้วก็คุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
เก้าอี้เดิม
ครับคุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
เหนียวเก้าอี้เดิม
คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
เออ
นะฮะแล้วก็คุณ
เดิมมีข่าวว่าหลุดด้วยนะแต่ตอนหลังก็กลับเข้ามาคุณจุลพันธ์นี่นอนมาตั้งแต่แรกแล้วเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังอืม
อ่า มาตั้งแต่แรก ใช่นะครับแล้วก็คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
อันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีมือใหม่นะคะเป็นหนึ่งในสี่ของรัฐมนตรีใหม่ของพรรคเพื่อไทยที่เข้ามาดำรงตำแหน่งในส่วนของตรงนี้หลายคนก็โฟกว่าจริงๆแล้วคุณธีรรัตน์นะคะหรือสสอิ่มเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
เป็นหนึ่งเดียวของสสกทมของพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะคะแล้วก็ไปทำงานการมาธิการอะไรต่างๆมาพอสมควรแต่ว่าบางคนบอกอาจจะไม่เข้าตามเพราะนั้นวัดใจกันมาเป็นรมชมหาดไทยจะสร้างผลงานได้ขนาดไหนต้องฝากไว้เลยเพราะว่ารัฐมนตรีอิ่มเนี่ยมี เอฟ ซี เยอะ
อืม
มีแฟนคลับเยอะ
ฮะ
ตรงนี้อาจจะมาช่วยเสริมเพิ่มอะไรให้กับเพื่อไทยได้
ก็เป็นไปได้นั่นเท่ากับว่าก็จะไม่เห็นชื่อคุณเสริมศักดิ์คุณเกรียงกันตินันมีเอ่อคุณสุทิน
ค่ะ คุณสุรินทร์คลังแสงกลาโหมที่หลุดไป
คลังแสง ใช่นะฮะเอ๊ะอีกคนหนึ่งใครนะ
ค่ะ แล้วก็รัฐมนตรีจักรพงษ์แสงมณี
อ๋อโอเคครับคุณจักรพงษ์แสงมณีนะครับอ่ะลองมาดูของฝั่งภูมิใจไทย
ที่หลุดไปนะคะ อันนี้นิ่งไม่เปลี่ยนไม่แตะไม่ขยับอืม่
ภูมิใจไทยไม่น่าจะไม่เปลี่ยนใช นะครับเท่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนเดิมเลยคุณอนุทินนะฮะรัฐมนตรีมหาดไทยรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ไปเลย ค่ะ
คุณทรงศักดิ์ทองศรีช่วยมหาดไทยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีศึกษาธิการคุณพิพัฒน์รัชกิจประการแรงงานคุณสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีอุดมศึกษาคุณ
นี่ตอนแรกมีข่าวคุณสุมาจะหลุดนะตอนแรกแต่พอไปเช็คไปเช็คมาใครบอกว่าหลุดภูมิใจไทยบอกเขาชื่อเดิมหมดไม่ได้มีการเปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ
มีคนไปแซะใช่ค่ะคุณชาดาไทยเศรษฐ์ก็ม
ฮะ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ช่วยมหาดไทย
คุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยศึกษาและคุณนภินทรศรีสันพางก็รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
ครับก็สี่รัฐมนตรีสี่รัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
นะครับรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติอ่ามี
มีปรับ
คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม นี่หลายคนทำไมพยายามที่จะสะกิดเก้าอี้ตัวนี้เหลือเกินตอนปรับโผครม.คนถามเยอะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมรัฐมนตรีพลังงานไม่เข้าใจเหมือนกันมีเสียงสะท้อนมาเยอะแต่ขอบอกนะคะคุณพีรพันธ์ยังเหนียวค่ะยังนั่งรองนายกควบรมวพลังงานจบไหม
อ่า เพราะอะไรฮะ อืม ซึ่งมาตั้งแต่แรกที่จะมีการปรับไม่มีรู้สึกขยับใดๆเลยนะ
นิ่งเลย คนเนี่ยพยายามจะเขย่าเก้าอี้คุณพีรพันธ์แต่ขอบอกว่าคุณพีรพันธ์เหนียวนะจ๊ะแต่ที่เปลี่ยนนี่เลยค่ะคุณเอกนัฏ
เออ ฮะ คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
แทนคุณพิมพัทราที่หลุดไป
คุณพิมพัทรา ใช่นะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือแทนตำแหน่งที่ว่างลงตอนครั้งที่แล้วรัฐมนตรีช่วยคลัง
คลัง
ของรทสชว่างหนึ่งเก้าอี้ก็ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งใครรอบนี้ก็
ก็เข้ามาได้ตรงนี้
ใช่เป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมก็ไปช่วยกับพี่อ้วนภูมิธรรม
ครับ
มีทหารสักคนหนึ่งมีพี่อ้วนในฝ่ายพลเรือนอาจจะทำให้การทำงานมัน smooth ขึ้นหรือเปล่า
ใช่แล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เท่ากับว่าเป็นห้าตำแหน่งแต่ว่าเป็นสองรัฐมนตรีว่าการกับสองรัฐมนตรีช่วย
อ่ะคุณสุชาติชมกลิ่น เก้าอี้เดิมที่ปรับเข้ามารอบที่แล้ว อ่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือรองนายกของคุณพีรพันธ์ที่เหมือนเดิม
มาอีก
อ่า
อ่าโผนี้
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นกลุ่มของคุณธรรมนัส
กลุ่มใหม่ที่เข้ามาจริงๆคุณธรรมนัสเนี่ยณปัจจุบันก็อยู่พลังประชารัฐ
อ่า พลังประชารัฐ
แต่พลังประชารัฐเขาแตกเป็นสองวงรัฐบาลในส่วนของพรรคเพื่อไทยประกาศแล้วไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นปีกที่มาของร้อยเอกธรรมนัส
ครับ อือหือ
ยังสังกัดพลังประชารัฐแต่มาในนามกลุ่มเพราะนั้นโควต้าในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสมีสามเก้าอี้ประกอบด้วย
ครับ ครับคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้น ก็แทน
ค่ะ อืม
ทางตัวคุณธรรมนัสเอง
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วก็มาคุณอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร
เขาบอกเก้าอี้ตัวนี้เป็นโควต้าของเพื่อไทยเขามีความพยายามจะบอกว่าเป็นเก้าอี้โควต้าพรรคเพื่อไทยแต่จริงๆทุกคนก็รู้นะ
อืม ครับ
อ่ะ แล้วก็
คุณอิทธิ
สิริรัตยากรก็มาแทน
สิริทยากร ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เลยก็คือกระทรวงเกษตรหมดเลย
ลูกชาย ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะประชาธิปัตย์
ที่เข้ามาใหม่สองเก้าอี้ที่ได้นะคะแต่ไม่ได้รองนายกนะก็คือมีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์
ครับ
แทนพลังประชารัฐเดิมบิ๊กป๊อดนะคะแล้วก็คุณเดชอิศขาวทองมาเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
ครับ
ก็แทนทั้งสองตำแหน่งค่ะ
ใช่ชาติไทยพัฒนา
เหมือนเดิมค่ะคุณท็อปวราวุฒิ
ก็ยังเหมือนเดิมคุณทางประชาชาติก็เหมือนเดิม
พลตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
พลตำรวจพันตำรวจเอกทวีสอดส่องยุติธรรม
อันนี้ขอย้ำว่าเป็นโผครม.เราขอใช้คำว่าณวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช็คจนถึงเมื่อคืนนี้โอกาสจะปรับเนี่ยน้อยมากแล้วก็โอกาสที่ถ้าเราดูโผทั้งหมดเนี่ยเท่าที่คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยในส่วนของที่เขาดูเรื่องของการปรับครม.เขาบอกว่ารอบนี้จริงๆเขาบอกมาแต่แรกแล้วจะไม่ปรับให้เกิดแรงกระเพื่อมเยอะ
อืม
เพราะด้วยขั้นตอนกระบวนการต่างๆอาจจะต้องเร็วสักนิดหนึ่งเพื่อให้การทำงานมันเดินหน้าต่อไปได้
ใช่เพราะว่ามันก็กินระยะเวลามาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าสามกันยาเนี่ยช่วงเช้าด้วยนะ
นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายนี่ไม่รู้เหมือนกัน
จะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ณตอนนี้เมื่อคืนนี้ที่เช็คก็ยังมีวิ่งยังอยู่ประมาณอย่างน้อยสองเก้าอี้นะคะที่หลุดไปนะคะแต่ณวันนี้ถ้าพูดถึงไปฟังดีกว่า
เออ
สิ่งที่ฟังแล้วยืนยันได้ดีที่สุดต้องไปฟังจากปากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารสักนิดหนึ่งดีกว่าเพื่อยืนยันเรื่องของรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ค่ะ
นายกคะให้สัมภาษณ์หน่อยไหมคะ ให้สัมภาษณ์นิดนึงค่ะ เรื่องความคืบหน้าโผครมแหละค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนำสามารถนำขึ้นทูลเกล้าได้วันไหนคะ ค่ะ
ไม่ต้องหรอกทีนี้แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับทางหมอภูมินแป๊บนึงดู process ของความเรียบร้อยเพราะว่าไม่เคยทำเนาะเดี๋ยวเอาถูก process แต่ว่าโหทุกอย่างนิ่งหมดแล้วค่ะ
ก็คือคือสามารถจะทูลเกล้าได้
พยายามจะพยายามจะให้เร็วที่สุดค่ะคิดว่าน่าจะ คิดว่าน่าจะได้นะคะ เห็นว่ามีรายชื่อที่ยังมีปัญหาตรงนี้ก็คือน่าจะไม่มีแล้ว
ค่ะ
เคลียร์ก็ส่งตรวจสอบตามระบบ
ก็คือก็คือว่าวันนี้ที่เรียบร้อยก็คือท่านนายกเองก็ลงในตำแหน่งเลยใช่ไหมคะวันนี้ว่าใครจะนั่งเก้าอี้ไหน
คิดว่าจะไม่กระเพื่อมใช่ไหมคะ ไม่น่าแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่น่าแล้วค่ะก็คือไม่น่าจะมีกระเพื่อมแล้ว
ไม่น่าจะมีกระเพื่อมเพราะนั้น
ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าชื่อเนี่ยน่าจะนิ่งละ
น่าจะนิ่งแล้ว ใช่
แต่นี่มันเป็นโผที่ยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการแต่โผที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วโอกาสตรงก็เยอะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้รายชื่อต่างๆน่าจะสะเด็ดน้ำจะวิ่งยังไงนั่นแปลว่าท่านนายกแพทองธารคงจะไม่การปรับเปลี่ยนใดๆ
น่าจะไม่ละเพราะว่านักข่าวพยายามถามคำว่าเรียบร้อยเนี่ยคืออะไร
หรือเปล่า เออ
เรียบร้อยก็คือใส่รายชื่อตำแหน่งเก้าอี้ไปเรียบร้อยแล้วและน่าจะนำขึ้นทูลเกล้าได้
ใส่รายชื่อ วันที่สี่
ภายในสัปดาห์นี้
ก็คือมีการกำหนดมาเบื้องต้นก็น่าจะเป็นวันที่สี่กันยายน
อาจจะวันที่สี่ก็คือน่าจะเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะและขั้นตอนกระบวนการนะคะหลังจากโปรดเกล้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องรอทูลเกล้าลงมา
ครับ
จะทูลเกล้าลงมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะพอทูลเกล้าลงมาแล้วก็ต้องรอขั้นตอนกระบวนการในการที่จะนำครม.ชุดใหม่นะคะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ยังไม่จบนะ
ครับ
เข้าเฝ้าถวายสัตย์เสร็จนะคะหัวใจสำคัญของการที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ก็คือจะต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
รัฐสภา
ซึ่งมีการแพลนไว้เบื้องต้นเมื่อวานเนี่ยพี่ดนัยบอกว่ามีการติดต่อสอบถามไปวันที่สิบหก
สิบหก
กันยา
ครับ
ซึ่งก็ตรงกับที่พี่อ้วนภูมิธรรมบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าหลังกลางเดือนกันยายน
ประมาณนั้น
น่าจะสามารถเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้คำว่าเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้ของครม.ก็คือพร้อมแต่อย่างไรก็ตามมีกระแสใหม่บอกว่าอาจจะถวายเขาเรียกว่าแถลงนโยบายเร็วขึ้นเป็น สิบเอ็ดถึงสิบสามกันยาก็รอดูแต่ยังไงก็ตามภายในเดือนกันยายนกลางเดือนนี้น่าจะได้ครม.ชุดใหม่
ครับ อืม
แน่นอนนะคะ
ซึ่ง